สวัสดีครับผมตั้มไผ่ซางหม่นนะครับ อ่าหลังจากที่ฝนตกมานะครับ เราก็ได้ทำการ อ่าใส่ปุ๋ยนะครับนี่ หน่อก็ ออกมาให้เห็นแบบ อ่าดีงามนะครับนี่ หน่อออกแทบจะทุกกอเลยนะครับ แต่ก็อยู่ที่ว่า อ่า กอไหนออกเยอะออกน้อยแค่นั้นนะครับนี่ โอ้ถือว่าผ่านครับปุ๋ยที่ใช้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ที่เราใช้ก็จะเป็นอ่า ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับของแท้นะครับ นี่นะครับ นี่สังเกตดูหน่อนะครับโอ้โห บางกอก็ดกบางกอก็แทบไม่มีเลย ไม่ใช่ไม่มีเลยนะครับบางบางกอก็มีหน่อสองหน่อนะครับ ไม่ใช่ไม่มีเลยนะครับ โอ้ดกมากครับ นี่นะครับ แปลงนี้ผมลองใช้อ่า ขี้ไก่อัดเม็ดดูนะครับ นี่นะครับ ออกแทบทุก ทุกกอจริงๆครับเออ นี่นะครับ ถ้าออกถ้าหน่อออกดีแบบนี้ปีหน้าเราก็จะได้ลำลำที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ลำที่ใหญ่ขึ้นนี่ สังเกตดูลำเขานะครับ นี่ ลำเขาจะใหญ่กว่า ตัวแม่เขานะครับนี่ โอ้ดกจริงๆครับ นี่ครับ เพิ่งจะมี กอนี้เพิ่งโผล่มา นิดนึงนะครับ ที่เหลือออกดกออกงามมากครับนี่ นะครับ แปลงนี้ก็อายุได้สองปีนะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ